แม่ๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้าสู่กระบวนการในการทำลูกหรือทำเด็กหลอดแก้วแล้วเราต้องใช้ฮอร์โมนต้องกินยากระตุ้นไข่ต้องฉีดยากระตุ้นไข่พวกนี้เราเล่นอยู่กับฮอร์โมนพวกนี้เราก็ควรที่จะตรวจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมเนี่ยอย่างน้อยปีละ1ครั้งคุณแม่วิรยาบอกว่าครูก้อยดูแลตัวเองดีมากๆค่ะดูแลจนติดเป็นนิสัยไปแล้วอะนะคะแม่มี plan จะใส่ตัวอ่อนรอบต่อไปหรือยังคะรอติดตามเสมอนะคะทานวิตามินครูก้อยอยู่ค่ะ plan น่ะมีมาตลอดเลยนะคะ plan ของครูก้อยตอนนี้เลื่อนไปประมาณ 3-4 เดือนตอนแรกจริงๆจะใส่เดือนกุมภานี้คือครูก้อยเนี่ย follow เต้านม follow เรื่องของไม่ใช่ follow เขาเรียกว่าไปตรวจแล้วกันมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมพวกก้อนเนื้อพวกซีสอะไรพวกนี้เราตรวจทุกปีอยู่แล้วแต่ครูก้อยจะตรวจเรื่องของเต้านมเนี่ย6เดือนครั้งเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีก้อนอยู่ที่เต้านมตั้งแต่อายุ25ขนาดประมาณ1เซนนิดๆนะคะก็ follow มาตลอดแล้วมันก็ไม่ใหญ่ขึ้นหน้าตามันก็ไม่ได้เปลี่ยนคุณหมอก็ไม่ได้กังวลว่ามันจะกลายเป็นเนื้อร้ายอะไรแต่อย่างไรก็ตามเราก็ follow ซึ่งหมอบอกว่าจริงๆครูก้อย follow ปีหนึ่งก็ได้แต่ครูก้อยบอกว่าครูก้อยขอ follow 6 เดือนครั้งเพราะว่าผู้หญิงอะค่ะเสียชีวิตกับเรื่องเต้านมมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่นะคะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเรื่องมะเร็งมดลูกพวกนี้มันเป็นโรคที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตสูงที่สุดไม่นับพวกหัวใจนะเราพูดถึงมะเร็งเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็มองว่าอวัยวะพวกนี้มันเซนส์กับฮอร์โมนและมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนคือทุกๆรอบเดือนฮอร์โมนของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้เรามีประจำเดือนมีการตกไข่ดังนั้นอวัยวะพวกนี้มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนมันจึงเป็นอวัยวะที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้คราวนี้พอเรามีก้อนอยู่แล้วเราก็ไม่อยาก follow ปีละครั้งเราก็ follow 6 เดือนครั้งแล้วครูก้อยก็ถามคุณหมอนะว่าคุณหมอคะถ้าสมมุติว่าเรา follow ก้อนที่เต้านมของเราเนี่ยปีละครั้งเราจะมีโอกาสเป็นมะเร็งแบบระยะที่มันรุนแรงได้ไหมคำตอบของคุณหมอก็คือโอเคการ follow มันก็ไม่ใช่การป้องกันมะเร็งนะครูก็ว่าโอเคครูก็เข้าใจว่าการตรวจ follow มันไม่ใช่เป็นการป้องกันมะเร็งแต่ความหมายที่ถามคุณหมอคือถ้าเราตรวจปีละครั้งอะเรามีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์ไหมว่าเราจะไปเจอมะเร็งระยะขั้นสุดท้ายคุณหมอว่าน้อยมากเพราะว่าการที่ระยะเวลาที่เราเจอก้อนเนื้ออะไรบางอย่างแล้วมันจะกลายไปเป็นมะเร็งเนี่ยใน1ปีเนี่ยไม่ค่อยมีมันใช้เวลานานกว่านั้นที่จะกลายไปเป็นเนื้อร้ายถ้าจะกลายก็จะกลายไปเป็นระยะต้นๆที่สามารถที่จะแก้ไขได้รักษาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้าสู่กระบวนการในการทำลูกหรือทำเด็กหลอดแก้วแล้วเราต้องใช้ฮอร์โมนต้องกินยากระตุ้นไข่ต้องฉีดยากระตุ้นไข่พวกนี้เราเล่นอยู่กับฮอร์โมนพวกนี้เราก็ควรที่จะตรวจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมเนี่ยอย่างน้อยปีละ1ครั้งถ้าใครกระตุ้นไข่บ่อยๆกระตุ้นไข่เยอะๆ6 เดือนครั้งไปเลยเพราะถ้าเราเกิดไปเจออะไรผิดปกติในเวลา6 เดือนหรือ1ปีมันยังไม่ทันกลายเป็นมะเร็งในระยะที่ไม่สามารถควบคุมได้นึกออกไหมคะ